بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้คุยถึงเรื่องการบริจาคแบบลับๆแน่นอนเหลือเกินจะดับความโกรธของพระเจ้า คือสิ่งที่อัลลอฮ์เกลียดที่สุด ในบรรดาความโกรธความเกลียดของอัลลอฮ์ก็คือ เวลาทำอิบาดะห์แล้วเนี่ยต้องการที่จะโชว์ต้องการที่จะแสดงออก เพื่อจะให้คนเขารู้ว่าเราเป็นคนใจดีหรือมีซุมอะห์อันนี้อัลลอฮ์เกลียดที่สุดครับพี่น้อง เกียรตินี่ตรงกันข้ามเลย ไม่มีเลยแม้แต่เพียงเฟืองเดียว แต่เห็นคนที่เข้าใจศาสนาและเขารวยด้วยเนี่ยเขาบริจาคกันมากมายก่ายกองแต่เราน้ำตาซึม นะครับหัวใจเต้นโตเต้นแรงมากเนื่องจากอยากจะมีเหมือนเขา และก็เนียดว่าถ้าอัลลอฮ์ให้ฉันมีเหมือนคนคนนี้ฉันก็จะบริจาคเหมือนกับเขา ท่านนบีบอกว่าคนสองคนนี้ดารอยะห์ในสวรรค์ซากินาในสวรรค์เท่ากันเลย แล้วก็เกลียดคนที่บริจาคเป็นล้านแต่ต้องการให้สังคมเขาชมว่านี่คือความร่ำรวยของฉัน ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย คนไม่มีเลยแต่เนียดด้วยใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้ สกินาในสวรรค์สูงส่งนะครับพี่น้องก็เทียบเอาเอง ฉะนั้น วารูวิยะ อันอาลีบินฮุเซน บอกว่า อันนะฮูกานยะมิลุลคุบซะอะลาซอริฮิบิลไลลิ ยัตตะบิอุบิฮินมาซากินฟีซุลมะติลไลลิอัลลอฮุอักบัร คนคนนี้ แบกขนมปังขึ้นหลัง ในยามค่ำคืน แล้วก็ไปค้นหาคนยากไร้คนที่หาเช้ากินค่ำหรือหาค่ำกินเช้าเนี่ยหาเช้ากินเย็น นะครับหรือหากลางคืนกินเช้าไม่พอเนี่ย นะ ตามหาคนเหล่านี้เพื่อจะให้ ขนมปังที่เขาแบกมา นี่พี่น้อง นะคนในยุคต้น เขามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือที่เอามาเล่าเนี่ยเพื่อที่จะให้บุคคลที่อัลลอฮ์ได้ให้ริสกีกับเขามากมายก่ายกองเนี่ยได้สงสารเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะครับเด็กที่ถูกดูแลอยู่ที่บ้านศรัทธาชนเนี่ยบ้านหาไทยรักเนี่ยสามสี่สิบคนพี่น้องครับเราต้องจ่ายกันเป็นเดือนละเป็นแสนถ้าพี่น้องไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเด็กกำพร้าเหล่านี้เราจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลเขา และถ้าพี่น้องบริจาคในขณะที่พี่น้องกำลังมีความรักทรัพย์และหวังรวยและตนีเนี่ยตัดใจบริจาคนะครับหวังรางวัลที่จะได้ในวันอาคิเราะห์อย่างสมบูรณ์และท่านก็บริจาคก็เอาไปสิครับ วันที่ท่านจะได้รับนั้นมันมากกว่าดุนยาอีกหลายร้อยเท่า ตัดใจให้ได้พี่น้องและในขณะนี้นะทุกองค์กรมีความต้องการปัจจัยที่อัลลอฮ์ได้ให้ท่านได้รับกับความร่ำรวยพี่น้องต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่มีคนยากไร้ไม่มีคนยากจนเนี่ยเราจะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ไหม ฉะนั้นรักคนเหล่านี้ให้มาก นะจิตใจเราจะได้พองโตในวันอาคิเราะห์ที่มีโอกาสได้ดูแลเด็กกำพร้าและหญิงม่ายและได้เชือดกุรบานนะครับซึ่งศรัทธาชนเป็นตัวแทนของพวกท่านอยู่ก็ไปแจกเนื้อกันอย่างที่พี่น้องเห็น ดังนั้น ยากูล คนคนนี้เดินแบกขนมปังในยามค่ำคืนและแบกไปด้วยและก็พูดไปด้วย พี่น้องอยากจะรู้ไหมว่าเขาพูดอะไร ในขณะที่ตามหาบ้านที่ยากจนทุกคืนพี่น้องครับ อินนัสซอดะกอตะฟิซิลามิลไลลิ ตุตฟิอุกอดะบัรรับอัซซะวะญัลอัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับ ชายคนนี้แบกไปแล้วก็พูดไปว่าแท้ที่จริง การซอดะกอฮ์ในยามมืดในยามค่ำคืนนั้น จะดับความโกรธของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องทั้งหลายครับ ถ้าพี่น้องมีนะ อยากจะให้ทรัพย์ของท่านไม่ถูกไฟไหม้ อยากจะให้ทรัพย์ของท่านไม่ถูกขโมยอยากจะให้ทรัพย์ของท่านไม่ถูกน้ำท่วมเหมือนกับพี่น้องเห็นจังหวัดเลยจังหวัดเหนือเหนือที่ท่วมมิดหลังคาชั่วไม่กี่นาที แต่ถ้าท่านยังรวบรวมทรัพย์สมบัติของท่าน เป็นสิบล้านยี่สิบล้านและซะกาตไม่จ่ายและไม่เคยนึกถึงองค์กรที่ทำงานศาสนาที่เป็นตัวแทนของท่านในขณะที่ท่านมีทรัพย์ก็แสดงว่าอัลลอฮ์ได้ปิดหัวใจของท่านไปแล้ว นะครับนี่ไงอัลลอฮ์บอกพี่น้องครับ ฟะอัมมามันอะตอวัตตะกอ บุคคลที่ให้ แล้วก็ยำเกรงด้วย บริจาคแล้วก็ยำเกรงด้วย วะซัดดะกบินฮุสนาและเชื่อในความดีที่เขาจะได้รับ ในวันอาคิเราะห์เชื่ออย่างล้านเปอร์เซ็นต์ อัลลอฮ์ให้คำตอบล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ฟานุยัสซิรุฮูลินยุสรอเราจะให้เขาได้รับกับความสะดวกสบายแบบง่ายๆในอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ท่านอยู่ดุนยาเนี่ย ดุนยามันเป็นวัตถุนะ ดุนยาเนี่ยมันเป็นวัตถุ แต่เราเนี่ยนะ จะตัศรุฟาตคือจะเปลี่ยนแปลงดุนยาด้วยกับความดีหรือจะเปลี่ยนแปลงดุนยาด้วยกับความชั่วมันขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะดุนยาเป็นวัตถุอยู่แล้ว ฉะนั้น ถ้าเรา มีเงินทองมีทรัพย์สมบัติที่ประกอบอาชีพอัลลอฮ์ให้ได้รับกับความร่ำรวยและเราหมดไปกับเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ พี่น้อง จงมีความมั่นใจเลยว่า ความดีเหล่านี้จะไปเป็นเพื่อนท่านในกูโบสถ์ ซึ่งท่านไม่รู้จักหน้าแต่เป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นคือ อากีดะห์ของท่าน ละหมาดของท่าน ซะกาตของท่านซิยามของท่านฮัจญ์ของท่าน หล่อเหลามากใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อยากจะมีเพื่อนที่ดีในกูโบสถ์และก็เป็นเพื่อนที่มีหน้าตา สวยสดงดงามก็คือทำสิครับ และทำตอนไหนดีล่ะ ทำอีตอนที่สังคมเขากำลังต้องการ เด็กกำพร้ากำลังขอความช่วยเหลือจากพี่น้องและศรัทธาจนก็เป็นองค์กรกลางที่จะเป็นตัวจ่ายให้แต่ละกลุ่มที่เราได้รับผิดชอบกันมา ใครที่ตัดใจทำอย่างนี้ วานุยัสซิรุฮูลินยุสรอเราจะให้เขาได้รับกับความสะดวกสบายแบบง่ายๆฟาอัมมามัมบาคิลาวัสตักนา ส่วน บุคคลที่ตนี และคิดว่าห้าสิบล้านร้อยล้าน พอแล้ว ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วจะไปช่วยคุณทำไมผมนี่ก็พอแล้วเงินทองมากมายก่ายกองเอาไว้แสวงหาความสุขในบั้นปลายชีวิตไม่ดีเหรอ คำตอบของอัลลอฮ์แบบง่ายๆพี่น้องครับ ฟานุยัสซิรุฮูลินอุสรอเราจะให้เขาได้รับกับความยากลำบากแบบง่ายๆในวันอาคิเราะห์ พี่น้อง ผมถามพี่น้องจริงๆว่า ทำดุนยาเนี่ยเช่นเรามีสิบล้านเนี่ย อัลลอฮ์ต้องการเอาเราหมดไหม ล้านละสองหมื่นห้า นะ สิบล้าน สองแสนห้า สะเก็ดไม่หลุด แต่ ถ้าพี่น้อง ไม่เคยบริจาคไม่เคยทำซอดาเกาะห์ ให้กับคนที่พี่น้องรักก็คือภรรยาและลูกเนี่ย พี่น้องทำยาก ทำไมผมจึงพูดคำนี้ก็นบีบอก อะไรก็ช่างเป็นเรื่องของความดีอิบดะบิมันตะอูน จงเริ่มตั้งแต่คนที่เจ้าดูแลอยู่ในครอบครัว เริ่มบริจาคให้กับภรรยาเริ่มซอดาเกาะห์ให้กับหลานกับเหลนกับลูกทำอยู่อย่างเงี้ยทำจนกระทั่งหัวใจเนี่ยมันรักในการที่จะทำซอดาเกาะห์ต่อไปท่านก็สามารถบริจาคให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนาได้โดยที่ไม่ได้ตะกิดตะขวงหัวใจเลย แต่ถ้าท่านไม่หัดในการที่จะให้กับคนที่ท่านดูแลอยู่ยากครับพี่น้อง เพราะเรื่องของศาสนานี่ ต้องปฏิบัติตามอัลเลาะห์และรอซูลก็รอซูลบอกอย่างนี้ไง อิบดะบิมันตะอูนถ้าเราเป็นคนตานีไม่เคยบริจาคเลยให้เริ่มตั้งแต่คนที่ท่านดูแลอยู่ ผมพูดผิดไหมครับพี่น้องคงไม่ผิดนะ ต่อมาครับพี่น้อง คิดว่า สิบล้าน ยี่สิบล้าน ที่อยู่ในธนาคารฉันพอแล้ว สบายแล้ว พี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็เลยบอกว่า นะ และก็เขาตนีและเขาคิดว่าพอแล้ว และเขาไม่เชื่อในความดีที่เขาจะได้รับในวันอาคิเราะห์ ทำไปก็อย่างนั้นแหละเสียไม่ได้ ฟานุยัสซิรุฮูลินอุสรอ เราจะให้เขาได้รับกับความยากลำบากแบบง่ายๆในวันอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ดังนั้น ฟะดัลละ อาลา ก็ชี้ให้เห็นว่า อันนัสซอดะกอตะ แท้จริงการบริจาคและการทำซอดะกอนั้น อยู่กับ ฟารูบิฮามินัสซัยยิอาต อิมมามุตละกอนเอา ซอดะกอตะซีร บางคือมันจะลบบาปที่เป็นความชั่วร้ายที่มันมีมาซึ่งเป็นบาปเล็กๆอิมมามุตละกอนบางทีตลอดไปเลย หรือ ซอดะกอซิรบริจาคแบบลับๆมันจะดับความโกรธของพระองค์ พี่น้องครับ ยิ่งเราทำเนี่ย ในขณะที่เกิดวิกฤตใช่ไหม นี่วิกฤตแล้ว ในขณะที่เกิดวิกฤตใช่ไหมใช่ แต่เราอาถรรพ์ในการที่จะบริจาคเอาไปเลยเมื่อของอัลลอฮ์ช่วยเหลืออัลลอฮ์ไปช่วยเหลืออัลลอฮ์ก็คือช่วยเหลือ ตามที่อัลลอฮ์ได้บอกและรอซูลได้บอก นี่ไง คนยากไร้คนยากจนคนที่หาเช้ากินค่ำ เด็กที่เรียนดีและก็พ่อแม่ยากไร้เอาไป และเมื่อเขาจบมาแล้ว เขาพร่ำสอน คนในสังคมด้วยกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านรอซูลเนี่ย ท่านจะได้รับรางวัลในอาคิเราะห์เนี่ยเท่าไหร่พี่น้องรู้ไหมครับ ฉะนั้น การที่ท่านจะเป็นบุคคลที่ตัดใจ บริจาคได้นั้น พี่น้องจำไว้เลยว่า ท่านจะต้องเป็นบุคคลซึ่งที่ แบ่งเวลาในการเรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นเรื่องของศาสนา แต่ถ้าท่านไม่แบ่งเวลาในการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาแล้ว ยากครับพี่น้อง ที่ท่านจะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นของอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับ ยากในการที่ท่านจะรู้ว่าทุกอย่างเป็นของอัลลอฮ์ แต่เราเป็นเพียงผู้จัดการตัวบทจากไหนครับ ว่าอัมฟิกูมิมมาญะละกุมมุสตักลาฟีนะฟีฮิท่านทั้งหลายจงบริจาคเพราะท่านเป็นเพียงตัวแทนไม่ใช่เจ้าของ นะครับวะอาตาฮุมมิมมาลิลลาฮิลลาซีอาตากุม ท่านทั้งหลายจงนำมาให้กับพวกเขาเพราะท่านเป็นเพียงตัวแทนของทรัพย์สมบัติทรัพย์ที่อัลลอฮ์ให้เจ้าไว้เอาบริจาคให้เขาไป อันนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมที่อัลลอฮ์พูดเมื่ออัลลอฮ์พูดอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ นึกกลับไปอีกว่าอัลลอฮ์เอาเราหมดไว้ สิบล้าน แค่ เท่าไหร่ครับ ล้านละ ล้านละสองหมื่นห้า สิบล้าน สองแสนห้า เยอะไหม แต่ถ้าท่านไม่หัดทำเยอะครับมากครับเหนื่อยแทบตายเรื่องอะไรจะให้ ก็แสดงว่าท่านไม่แบ่งเวลาในการที่จะอ่านกุรอาน ท่านไม่แบ่งเวลาในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ฉะนั้น พี่น้องครับ ที่นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกไว้ที่มุอาซถามว่าโอ้รอซูล จงบอกฉันมาที่ ด้วยกับอามัน ที่จะทำให้ฉันเข้าสวรรค์และ ห่าง ทำให้ฉันห่างไกลนรก พี่น้องว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ไหม เรื่องนี้เรื่องใหญ่ไหมที่ผมคุยกับพี่น้องเนี่ยผมอยากจะคุยซ้ำๆ เพื่อที่จะเคาะโสตประสาทของพี่น้อง เรื่องนี้เรื่องใหญ่ไหม เรื่องที่จะเข้าสวรรค์และห่างไกลนรก ใหญ่ครับพี่น้อง คนกลัวกันมาก จบชีวิตแล้วไปนรกนี่ทุกคนกลัวหมดครับ ฉะนั้น ถ้ากลัวจริง เราต้องเอาชนะต่ออารมณ์ฝ่ายต่ำให้ได้ เพราะลักษณะมุตตะกีนมีสามที่ผมได้บอกกับพี่น้องไปเรื่อยๆวัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดดรรอ บุคคลที่บริจาคทั้งยามสุขและก็ยามทุกข์ เราทุกข์ก็เอาไปน้อยหน่อย เราสุขก็เอาไปมากหน่อยแต่เรื่องจะไม่บริจาคเลยเนี่ยไม่ได้โดยเด็ดขาดพี่น้อง ลักษณะมุตตะกีนมีสาม วัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดดรรอบุคคลที่บริจาคทั้งยามสุขและยามทุกข์ วัลกาซิมีนัลฆอยซและเป็นบุคคลที่ระงับความโกรธได้ อันนี้ต้องอธิบายนิดหนึ่งเช่นผมเนี่ยมีปัญหากับนายก ปัญหาสำหรับผมกับนายกเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อกรผมทุกกรณี เอาเมื่อไหร่ก็ จบเมื่อนั้น แต่ผมให้อภัยผมไม่เอาครับรับยั้งความโกรธ วัลอาฟีนะอานินนาสและให้อภัยต่อเพื่อนมนุษย์ได้ นั่นคือลักษณะมุตตะกีน ฉะนั้นทุกคนอยากจะยืนตำแหน่งนี้ใช่ไหม เมื่อทุกคนอยากจะยืนตำแหน่งนี้นะ ท่านแบ่งเวลาอ่านกุรอานท่านแบ่งเวลาดูความหมายกุรอานท่านแบ่งเวลาดูหะดีษและดูความหมายหะดีษหรือเปล่าถ้าไม่แบ่งเวลาหมดสิทธิ์ที่ท่านจะยืนอยู่ในตำแหน่งนี้อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์